สวัสดีครับ มื้อนี้เฮา คลิปนี้ครับก็สิพามากินข้าว กินข้าวแซ่บๆ อาหารเที่ยงกันครับ มื้อนี้เมนูอาหารเฮาครับ เบิ่งครับ กล้องแพนมานะครับ อันนี้ก็เป็นหมกปลาครับ หมกปลาเฒ่าแม่ แม่เฒ่าครับ เพิ่นไปยกสะดุ้งมาครับ โอ้ย เพิ่นไปยกสะดุ้งมา เพิ่นก็มาหมกให้กินครับ แซ่บนะครับ เมนูนี้รับรองว่าแซ่บครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็สิเป็นนึ่งกบครับ นึ่งกบครับ กบเฮาสิ นี่แหละครับ เป็นกบเลี้ยงของเฮาแหละครับ เลี้ยงเฮาก็ไปจับมาตัวหนึ่งมานึ่งครับ มานึ่งกันครับ มานึ่งกิน ต่อไปครับก็เป็นลาบงัวครับ เมื่อวานนี้เพิ่นก็แบ่งพูดกันครับ เฮาก็เอามาพูดหนึ่งครับ พูดละ 1,000 ครับ พูดละ 1,000 ก็มาแบ่งกันอีกสามคนครับ กับพี่น้องเฮานี่แหละครับ อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นพะแนงครับ พะแนงไก่เฮานะครับ พะแนงไก่บ้านเฮานี่แหละครับ แกงแซ่บๆ เพิ่นแกงให้กินครับ หลากหลาย ที่ขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ อันนี้คือแจ่วเลยครับ
แจ่วพริกสด
แจ่วพริกสดนะครับ ก็ต้องคู่กันกับนี่ครับ นึ่งกบเฮาครับ ขาดบ่ได้ครับ มันค่อยจะเข้ากัน สุดท้ายอันนี้ก็คือ กินข้าวมันก็ต้องมีผักแม่นบ่ครับ อันนี้ก็คือผักพายครับ กินกับเมนูใดก็เข้าทุกเมนูครับ อาหารสุดท้ายครับ เมนูล้างปากเขา อันนี้เป็นบักสีดาเขาครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าฝรั่งนะ บักสีดาเขามาปลูกอยู่นาครับ หลายหลายครับ
ปลอดสาร
หลายครับ ปลอดสารเคมีอีกครับ หลายดกคัก ปีนี้เกิดคักเกิดแน่ เอามากินในวันเป็นกระสอบแล้วครับ ก็ยังบ่เบิดปานนี้ เกิดออกตลอด ตลอดปีครับ โอ้ สุดยอดครับ อันนี้มันใหญ่บ่เต็มที่นะครับเนี่ย เอามากินก่อนซื่อๆ ย่านมันเน่าหนีจากครับ
แมงลง
เออ แมงลงนำครับ หนีจากนำครับ บ่ทันคนครับ มันอยู่ไกลทาง นะครับ คลิปนี้ก็แนะนำอาหารมื้อนี้ครับ เดี๋ยวครับ ก่อนจะพา เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมซิม เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่งนะครับ เมนูแรก เดี๋ยวซิมหมกปลาเบิ่งกันนะครับ แพนกล้องมานะครับ นี่หมกปลา สูตรนี่สูตรเด็ดของบ้านจำปาครับ สุดยอด แซ่บเนาะ ใส่ผักนำนะครับ ต้องกินผักนำนี่ครับ เนี่ย
นั่งดี
เอาไปครับ
เอาไปเลย
ต่อไปครับ ผักอันนี้คือขมนะครับ ผักไทยนี่ขมนะ
เป็นยา
ต่อไปกบเฮา กบเนี่ยแซ่บครับ นี่เป็นกบสาว เลี้ยงมาได้ 3 เดือนนะครับ ใหญ่พอดี ถึงเฮา 3 นิ้ว จ้ำแจ่วครับ ผักนะ แซ่บขนาด
นั่งอยู่นะ
อ่ะ ลาบงัวเขาเลยครับ ลาบงัวนี่ก็สูตรเด็ดด้วยครับ สูตรบ้านจำปา แต่ว่าบ้านผมบ่ได้ลาบจั่งซี้ บ้านเนี่ยจำปาเพิ่นลาบแบบอีกแบบหนึ่งครับ รสชาติอีกแบบหนึ่ง แซ่บ เมนูสุดท้ายครับ เมนูพะแนงไก่ เนาะ แต่ตักครับ กลมกล่อมขนาดครับ เอาละครับ คลิปนี้พอเท่านี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอาหารใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ มื้อนี้พอเท่านี้ครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับผม